ดอยสุเทพเป็นศรี ประเพณีเป็นสง่า บุปผาชาติล้วนงามตา นามล้ำค่านครพิงค์
ศูนย์สุขภาพจิตที่ 1 ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ ศูนย์สุขภาพจิตที่ 1 ตั้งอยู่ในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ภาคเหนือตอนบนสุดของประเทศไทย มีลักษณะภูมิประเทศอันประกอบไปด้วยเทือกเขาสลับซับซ้อน ต่อเนื่องมาจากทิวเขาชานในประเทศพม่าและประเทศลาว ภาคเหนือมีภูมิอากาศแบบทุ่งหญ้าสะวันนาเหมือนกับพื้นที่ส่วนใหญ่ของประเทศ การที่มีพื้นที่อยู่เหนือระดับน้ำทะเลและมีเส้นละติจูดอยู่ตอนบนจึงทำให้สภาพอากาศของภาคเหนือเปลี่ยนแปลงตามฤดูกาลอย่างเห็นได้ชัดเจน เช่น มีฤดูที่หนาวเย็นกว่าภูมิภาคอื่น ๆ การกระจายของประชากรในภาคเหนือมีความสัมพันธ์กับลักษณะภูมิประเทศที่เป็นภูเขาและที่สูง ประชากรอยู่หนาแน่นจะอยู่บริเวณที่ราบระหว่างหุบเขาได้แก่จังหวัดเชียงใหม่ นอกจากนั้นภาคเหนือยังมีประชากรแฝงเป็นจำนวนมากทั้งชาวต่างประเทศที่เข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่ และกลุ่มชาติพันธุ์ เช่น ม้ง ลีซอ มูเซอ และเย้า ศูนย์สุขภาพจิตที่ 1 ดูแลประชากรทั้งหมด 5,897,397 คน แบ่งเป็นชาย 2,888,502 คน หญิง 3,019,894 คน ซึ่งเพศหญิงมากกว่าเพศชาย ประชากรผู้สูงอายุ 60 ปีขึ้นไป จำนวน 1,149,250 คน คิดเป็นร้อยละ 19.49 ของประชากรทั้งหมด ซึ่งกำลังเตรียมเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ ศูนย์สุขภาพจิตที่ 1 ภายใต้การนำองค์กร โดยว่าที่ร้อยโทโฆสิต กัลยา แบ่งโครงสร้างการบริหารงานออกเป็น กลุ่มงานวิชาการสุขภาพจิต และฝ่ายบริหารงานทั่วไป มีบุคลากรจำนวน 23 อัตรา โดยมีวิสัยทัศน์เป็นองค์กรหลักด้านการส่งเสริมสุขภาพจิต และป้องกันปัญหาสุขภาพจิตระดับเขตสุขภาพ ด้วยระบบสุขภาพจิตดิจิทัล เพื่อให้ประชาชนสุขภาพจิตดี เจ้าหน้าที่มีความสุข พันธกิจหน่วยงาน 1. ศึกษา วิเคราะห์ วิจัย และพัฒนาองค์ความรู้ด้านการส่งเสริมสุขภาพจิต และป้องกันปัญหาสุขภาพจิตในเขตพื้นที่รับผิดชอบ 2. พัฒนาศักยภาพเครือข่ายในพื้นที่รับผิดชอบ โดยการถ่ายทอดองค์ความรู้และเทคโนโลยีด้านสุขภาพจิต 3. เฝ้าระวังและวางแผนการส่งเสริม ป้องกัน และแก้ไขปัญหาสุขภาพจิต ในเขตพื้นที่รับผิดชอบด้วยข้อมูลสารสนเทศ ด้านสุขภาพจิตที่มีคุณภาพ 4. นิเทศและติดตามผลการปฏิบัติงานด้านสุขภาพจิตของเครือข่ายในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ค่านิยม M H C Sun M Moral ตั้งมั่นในหลักคุณธรรมจริยธรรม H Happy สร้างสุขในการทำงาน คนสำราญงานสำเร็จ C Creative ความคิดสร้างสรรค์ C Creative ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์ พัฒนางานสุขภาพจิต S Smart เป็นองค์กรแห่งความทันสมัยทั้งวิชาการและเทคโนโลยี U Unity มีความสามัคคีกลมเกลียวเป็นอันหนึ่งอันเดียวกัน N Network สร้างและพัฒนาเครือข่ายโดยการมีส่วนร่วมทั้งเครือข่ายในระบบและนอกระบบสาธารณสุข ดูแลรับผิดชอบ 8 จังหวัดภาคเหนือตอนบน ได้แก่ เชียงใหม่ ลำพูน ลำปาง แม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา แพร่ และน่าน ปัญหาสุขภาพจิตในพื้นที่ 5 อันดับแรกได้แก่ 1. ฆ่าตัวตายสำเร็จสูงกว่า 12 ต่อแสนประชากร 2. โรคจิตเภท 3. โรควิตกกังวล 4. ความผิดปกติทางอารมณ์ และ 5. โรคซึมเศร้า ผลการดำเนินงานที่ผ่านมาประจำปีงบประมาณ 2563 ประถมวัย เขตสุขภาพที่ 1 จากข้อมูลพบว่าจังหวัดที่มีปัญหาเด็กล่าช้ามากที่สุดได้แก่ จังหวัดเชียงใหม่ และพบน้อยที่สุดคือจังหวัดลำพูน ซึ่งในจำนวนเด็กที่มีพัฒนาการล่าช้าและเป็นกลุ่มป่วยต้องได้รับการรักษา พบมากที่สุดคือ เชียงใหม่ ลำปาง เชียงราย จังหวัดที่มีการเข้าถึงบริการกระตุ้นพัฒนาการเด็กได้ดีคือ จังหวัดแม่ฮ่องสอน ลำปาง และน่าน ซึ่งจุดเด่นคือมีผู้รับผิดชอบในการมอนิเตอร์ข้อมูลในระดับจังหวัดและระดับอำเภอ รวมถึงการเชื่อมโยงข้อมูลจากโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลไปยังโรงพยาบาลชุมชน ศูนย์สุขภาพจิตที่ 1 บูรณาการงานร่วมกับหน่วยงานในระบบสาธารณสุข และนอกระบบสาธารณสุข ในการส่งเสริมพัฒนาการและส่งเสริมวินัยเชิงบวก โดยครอบครัวมีส่วนร่วม รวมถึงพัฒนาศักยภาพของบุคลากร อบรมการใช้เครื่องมือ TIDA 4i แก่บุคลากรระดับโรงพยาบาลชุมชน และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ที่ยังไม่เคยผ่านการอบรม เยี่ยมเสริมพลังเพื่อวิเคราะห์ปัญหาการดำเนินงาน และติดตามข้อมูลการกระตุ้นพัฒนาการในระบบ HDC ของแต่ละจังหวัด ทิศทางการดำเนินงานปีงบประมาณ 2564 จัดทำโครงการพัฒนาเด็กไทยคิดเป็น คิดดี คิดให้ ด้วยสายใยผูกพัน ในพื้นที่ราบและพื้นที่ทุรกันดารในโรงเรียนตำรวจตระเวนชายแดน พื้นที่ดำเนินการ Best Practice พื้นที่จังหวัดน่าน วัยเรียน เขตสุขภาพที่ 1 มีจำนวนโรงเรียนประถมศึกษาในเขตทั้งหมด 2,714 แห่ง มีจำนวนนักเรียนป.1 ถึงป.6 ทั้งหมด 396,162 คน จำนวนโรงเรียนที่คัดกรองความพิการ 9 ประเภท 2,533 แห่ง โรงเรียนที่คัดกรองความพิการ 4 ประเภท จำนวน 2,288 แห่ง พบความพิการ 4 ประเภท จำนวน 33,251 คน ได้รับการประเมิน SDQ และมีความเสี่ยงจำนวน 15,221 คน ได้รับการช่วยเหลือ 14,494 คน และได้รับการช่วยเหลือจนดีขึ้น 11,111 คน คิดเป็นร้อยละ 92.58 ศูนย์สุขภาพจิตที่ 1 สนับสนุนการดำเนินงานสุขภาพจิตวัยเรียนในพื้นที่เขตการศึกษา ในการดูแลช่วยเหลือเด็กวัยเรียนกลุ่มเสี่ยงด้วยแบบประเมิน SDQ ดำเนินการพัฒนาระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ให้มีการเชื่อมโยงระหว่างโรงเรียนและสาธารณสุข โดยใช้แอปพลิเคชัน ฮีโร่ รวมถึงรวบรวมรายงานข้อมูลเด็กวัยเรียนกลุ่มเสี่ยง การช่วยเหลือเด็กวัยเรียนกลุ่มเสี่ยง นำข้อมูลมาวิเคราะห์ เพื่อสรุปผลการดำเนินงานคืนข้อมูลให้พื้นที่ ทิศทางการดำเนินงานปีงบประมาณ 2564 อบรมเชิงปฏิบัติการพัฒนาระบบการดูแลช่วยเหลือเด็กในโรงเรียนและร่วมกันพัฒนาโปรแกรมฮีโร่ วัยรุ่น ประชากรวัยรุ่นอายุ 10-19 ปี มีจำนวนทั้งหมด 498,944 คน ศูนย์สุขภาพจิตที่ 1 ได้ดำเนินการประเมินจุดแข็งจุดอ่อน SDQ สำหรับนักเรียนที่กำลังศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาในสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา มัธยมศึกษา เขต 34 35 36 และ 37 จำนวนทั้งสิ้น 67 แห่ง โดยมีนักเรียนได้รับการประเมิน SDQ จำนวน 53,433 ราย คิดเป็นร้อยละ 10.70 พบวัยรุ่นที่เสี่ยงและมีปัญหาจำนวน 4,080 ราย คิดเป็นร้อยละ 7.63 สนับสนุนให้โรงเรียนและโรงพยาบาลคู่เครือข่าย ดูแลช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยงและมีปัญหา ซึ่งนักเรียนกลุ่มนี้ได้รับการดูแลช่วยเหลือทุกราย คิดเป็นร้อยละ 100 ศูนย์สุขภาพจิตที่ 1 บูรณาการการดำเนินงานส่งเสริมสุขภาพจิต เพื่อดูแลช่วยเหลือวัยรุ่นกลุ่มปกติ กลุ่มเสี่ยง กลุ่มมีปัญหา และพัฒนาอำเภอต้นแบบร่วมกับหน่วยงานสาธารณสุข และนอกระบบสาธารณสุข พัฒนาศักยภาพบุคลากร โดยการอบรมการให้ความรู้แบบมีส่วนร่วม และติดตามการดำเนินงานอำเภอต้นแบบ ทิศทางการดำเนินงานปีงบประมาณ 2564 ขยายพื้นที่โรงเรียนต้นแบบโรงเรียนคู่เครือข่าย ดูแลช่วยเหลือนักเรียนกลุ่มเสี่ยงและมีปัญหา และสนับสนุนกิจกรรม To be Number One วัยทำงาน เขตสุขภาพที่ 1 กลุ่มวัยทำงานเป็นวัยที่มีการฆ่าตัวตายสูงสุด อัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จเท่ากับ 9.85 ต่อแสนประชากร โดยจังหวัดที่มีอัตราการฆ่าตัวตายสูงสุดคือจังหวัดลำพูน น่าน แม่ฮ่องสอน แพร่ พะเยา ลำปาง เชียงราย และเชียงใหม่ตามลำดับ ศูนย์สุขภาพจิตที่ 1 จึงได้ดำเนินกิจกรรมเพื่อส่งเสริมสุขภาพจิตและพัฒนาศักยภาพเครือข่ายในเขตรับผิดชอบดังนี้ การพัฒนานวัตกรรมป้องกันปัญหาการฆ่าตัวตาย โดยใช้รูปแบบการสร้างการมีส่วนร่วม และทดลองใช้ในจังหวัดลำพูน และจังหวัดน่าน งานวิจัยและพัฒนาหลักสูตรการสร้างความเข้มแข็งทางใจในกลุ่มชาติพันธุ์ ซึ่งเป็นกลุ่มเสี่ยงต่อการฆ่าตัวตายของพื้นที่ ทดลองใช้ 10 พื้นที่ จัดกิจกรรมสร้างสุขวัยทำงานในชุมชนและสถานประกอบการจำนวน 36 แห่ง ผลการดำเนินงาน กลุ่มเป้าหมายมีความสุขเท่ากับถึงสูงมากกว่าคนทั่วไป85%และบูรณาการงานสุขภาพจิตกลุ่มวัยทำงานร่วมกับสำนักงานควบคุมโรคที่ 1 และศูนย์อนามัยที่ 1 เพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานสุขภาพจิตให้เข้ากับกลุ่มเป้าหมายวัยทำงานในสถานประกอบการ ทิศทางการดำเนินงานปีงบประมาณ 2564 พัฒนากิจกรรมส่งเสริมสุขภาพจิตและป้องกันปัญหาสุขภาพจิตในกลุ่มวัยทำงาน วัยสูงอายุ จำนวนผู้สูงอายุในเขตสุขภาพที่ 1 มีจำนวน 1,149,250 คน แบ่งเป็นผู้สูงอายุติดสังคมจำนวน 902,756 คน ติดบ้าน 18,854 คน และติดเตียง 5,291 คน ศูนย์สุขภาพจิตที่ 1 ชี้แจงแนวทางการขับเคลื่อนงานสุขภาพจิตผู้สูงอายุให้กับเครือข่ายผู้รับผิดชอบงานสุขภาพจิตในระดับสำนักงานสาธารณสุขจังหวัด สำนักงานสาธารณสุขอำเภอ และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล เพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนงานสุขภาพจิตตามกิจกรรมสร้างสุข 5 มิติ ในชมรมผู้สูงอายุจำนวน 697 ชมรม ภายใต้การดูแลของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล และในพื้นที่นำร่องในการดูแลทางสังคมจิตใจจำนวน 2 แห่ง จัดทำแนวทางการติดตามข้อมูลผ่านระบบออนไลน์ ผ่าน QR Code เพื่อจัดเก็บข้อมูลและผลการดำเนินงาน จัดกิจกรรมสร้างสุข 5 มิติในชมรมผู้สูงอายุที่อยู่ภายใต้การดูแลของโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล ซึ่งศูนย์สุขภาพจิตที่ 1 ได้ดำเนินการจำนวน 697 ชมรม ทิศทางการดำเนินงานปีงบประมาณ 2564 พัฒนาโปรแกรมรูปแบบการสร้างสุขในผู้สูงอายุ งานฆ่าตัวตาย สถานการณ์การฆ่าตัวตายสำเร็จของเขตสุขภาพที่ 1 จากฐานข้อมูลรายงาน 506S สำหรับปีงบประมาณ 2563 พบว่ามีผู้ฆ่าตัวตายสำเร็จ 834 ราย คิดเป็น 14.15 ต่อแสนประชากร จังหวัดที่มีอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จสูงสุดยังคงเป็นจังหวัดลำพูน 20.96 ต่อแสนประชากร จังหวัดที่มีอัตราการฆ่าตัวตายสำเร็จต่ำสุดคือจังหวัดเชียงราย 10.81 ต่อแสนประชากร ตัวชี้วัดสำคัญที่เกี่ยวข้องในปีงบประมาณ 2563 การเข้าถึงบริการของผู้พยายามฆ่าตัวตายไม่กลับมาทำร้ายตัวเองซ้ำในระยะเวลา 1 ปี บรรลุเป้าหมายได้ร้อยละ 96.78 การเข้าถึงบริการผู้ป่วยโรคซึมเศร้าบรรลุเป้าหมายร้อยละ 100 การเข้าถึงบริการผู้ป่วยติดสุราเพิ่มขึ้น บรรลุเป้าหมายได้ร้อยละ 13.67 อย่างไรก็ตามยังมีปัจจัยคุกคามความสำเร็จได้แก่ สภาพสังคมและวัฒนธรรมที่เปลี่ยนแปลงอย่างรวดเร็ว ปัญหาทางเศรษฐกิจของประเทศ ปัญหาภัยพิบัติทางธรรมชาติ และโรคระบาดที่เกิดขึ้นบ่อยในภูมิภาค นอกจากนี้ยังมีภูมิประเทศที่มีการเดินทางเข้าถึงยากลำบาก และใช้ระยะเวลาเดินทางยาวนาน งานวิกฤตสุขภาพจิตและงานโควิด เขตสุขภาพที่ 1 เผชิญกับเหตุการณ์วิกฤตหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นภัยธรรมชาติและภัยจากน้ำมือมนุษย์ ซึ่งมีแนวโน้มรุนแรงและบ่อยครั้งขึ้น เช่น อุทกภัย น้ำป่าไหลหลาก ดินโคลนถล่ม วาตภัย ภัยแล้ง ภาวะสุขภาพ ภาวะเศรษฐกิจ อุบัติเหตุหมู่ ไฟไหม้ สถานการณ์วิกฤตทางการเมือง และวิกฤตทางสังคม เป็นภัยร้ายแรงที่คุกคามต่อชีวิตและทรัพย์สินของประชาชน สำหรับการระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 เขตสุขภาพที่ 1 มีจำนวนผู้ป่วยติดเชื้อจำนวน 65 คน เสียชีวิต 2 คน รวมทั้งสิ้น 67 คน ซึ่งสถานการณ์การวิกฤตเหล่านี้หากประชาชนไม่ได้รับการดูแลช่วยเหลือ ทางด้านจิตใจอย่างเร่งด่วนและต่อเนื่องจะส่งผลต่อภาวะสุขภาพจิตตามมาได้ เช่น ภาวะเครียด ภาวะซึมเศร้า เป็นต้น ศูนย์สุขภาพจิตที่ 1 ขับเคลื่อนการทำงานเชิงรุกในพื้นที่ โดยใช้การประเมินภาวะสุขภาพจิตประชาชน ผ่านระบบออนไลน์ เว็บแอปของเขตสุขภาพที่ 1 พร้อมทั้งการพัฒนาสื่อออนไลน์ วิทยุ แผ่นความรู้ บทความผ่านหอกระจายข่าว เพื่อประชาสัมพันธ์ความรู้การป้องกันสุขภาพจิตในภาวะวิกฤตแก่ประชาชน กิจกรรมส่งเสริมอาชีพแก่ผู้ถูกกักกันในศูนย์กักกัน Local Quarantine จำนวน 8 แห่ง ครอบคลุมพื้นที่รับผิดชอบ โครงการปันรักปันสุขสู้วิกฤตโควิดเขตสุขภาพที่ 1 ดำเนินการเยี่ยมเสริมพลังแก่เจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงาน และผู้ถูกกักกันในศูนย์ Local Quarantine จำนวน 8 แห่ง ให้ครอบคลุมพื้นที่รับผิดชอบ โครงการอบรมพัฒนาระบบการให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภาวะวิกฤตสำหรับชุมชนเข้มแข็งระดับตำบล พื้นที่ดำเนินการอำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย และอำเภอปัวจังหวัดน่าน เพื่อเตรียมความพร้อมของชุมชนในการรับมือกับสถานการณ์วิกฤตที่อาจจะเกิดขึ้นในชุมชน และกิจกรรมการลงพื้นที่ให้ความช่วยเหลือเยียวยาจิตใจ ผู้ประสบภาวะน้ำท่วมในเขตพื้นที่รับผิดชอบ ทิศทางการดำเนินงานปีงบประมาณ 2564 ขยายพื้นที่การดำเนินงานเฝ้าระวังและให้การช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภาวะวิกฤตระดับตำบล ให้ครอบคลุมพื้นที่รับผิดชอบ พื้นที่ดำเนินการ Best Practice อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย และอำเภอปัวจังหวัดน่าน งานพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ ประเด็นปัญหาที่พชอ.เลือกมาบูรณาการงานสุขภาพจิต เข้าร่วมมากที่สุดคือการดูแลผู้ป่วยระยะยาว Long Term Care คิดเป็นร้อยละ 59.22 รองลงมาได้แก่งานฆ่าตัวตาย คิดเป็นร้อยละ 40.77 สารเสพติด คิดเป็นร้อยละ 22.33 พัฒนาการเด็ก คิดเป็นร้อยละ 12.62 ปีงบประมาณ 2563 ศูนย์สุขภาพจิตที่ 1 ได้ดำเนินการสร้างพื้นที่ต้นแบบในอำเภอเชียงม่วนจังหวัดพะเยา ในเรื่องการส่งเสริมสุขภาพจิตผู้สูงอายุ ซึ่งขับเคลื่อนงานผ่านระบบพชอ.เพื่อหาแนวทางและวางแผนการดำเนินงาน ซึ่งได้กิจกรรมคือ กิจกรรมการอบรมพัฒนาศักยภาพผู้ดูแลผู้สูงอายุ การอบรมแกนนำอสม.สาขาสุขภาพจิต เพื่อติดอาวุธทางปัญญา การลงหมู่บ้านเพื่อให้ความรู้เรื่องโรคซึมเศร้าแก่ประชาชนรายหมู่บ้าน กิจกรรมการคัดกรองปัญหาสุขภาพจิตในผู้สูงอายุ การสื่อสารความรู้เรื่องโรคซึมเศร้าแก่ประชาชน กิจกรรมคืนข้อมูลให้กับทีมภาคีเครือข่าย กิจกรรมช่วยเหลือผู้สูงอายุ และมีผู้มีปัญหาสุขภาพ ทั้งสุขภาพกายและสุขภาพจิต ทิศทางการดำเนินงานปีงบประมาณ 2564 ผลักดันนโยบายประเด็นสุขภาพจิตให้เป็นประเด็นสำคัญของพื้นที่ในการขับเคลื่อนงานระดับอำเภอ พื้นที่ดำเนินงาน Best Practice อำเภอเชียงม่วน จังหวัดพะเยา งานวิจัย ศูนย์สุขภาพจิตที่ 1 ดำเนินการพัฒนารูปแบบการป้องกันปัญหาการฆ่าตัวตายสำหรับแกนนำชุมชน อสม.อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน เป็นการวิจัยและพัฒนา มีวัตถุประสงค์เพื่อสร้างและพัฒนารูปแบบการป้องกันปัญหาการฆ่าตัวตายสำหรับแกนนำชุมชน อสม.
รูปแบบการวิจัยเป็นการบูรณาการงานสุขภาพจิตสู่ประชาชน โดยใช้การมีส่วนร่วมของชุมชน โดยพัฒนารูปแบบและกลวิธีที่สอดคล้องกับบริบทของแต่ละพื้นที่ อาศัยการทำงานร่วมกันของชุมชน ในพื้นที่ตำบลมะเขือแจ้ อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน เนื้อหากิจกรรมระยะเวลาการเรียนรู้ประกอบด้วย กิจกรรมทั้งหมด 8 กิจกรรม โดยแบ่งเป็น 3 ครั้งดังนี้ ครั้งที่ 1 การประชุมเชิงปฏิบัติการ การสร้างการมีส่วนร่วมในชุมชน เพื่อป้องกันปัญหาการฆ่าตัวตาย ครั้งที่ 2 การอบรมเชิงปฏิบัติการ การให้ความรู้เกี่ยวกับการคัดกรอง การดูแลช่วยเหลือ เฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยงฆ่าตัวตาย ผลการวิจัยในกิจกรรม พบว่าผู้เข้ารับการอบรมมีทัศนคติในการดูแลด้านปัญหาการฆ่าตัวตายเพิ่มขึ้น 65.5% มีคะแนนทดสอบหลังการอบรมเพิ่มขึ้น 70.59% และมีความคิดความเชื่อเกี่ยวกับการฆ่าตัวตายเพิ่มขึ้น 80% ทิศทางการดำเนินงานปีงบประมาณ 2564 ขับเคลื่อนการวิจัยหัวข้อการป้องกันปัญหาการฆ่าตัวตาย เขตสุขภาพที่ 1 โปรแกรมสร้างสุขในผู้สูงอายุ และปัจจัยทำนายความคิดฆ่าตัวตายของวัยรุ่น ความรอบรู้เรื่องสุขภาพ เขตสุขภาพที่ 1 เน้นการส่งเสริมความรอบรู้และพฤติกรรมสุขภาพ ในประเด็นการจัดการกับอารมณ์และความเครียด ผลการดำเนินงานพบว่าประชาชนเขตสุขภาพที่ 1 มีความรอบรู้ด้านสุขภาพจิต 75.61% สำหรับระดับประเทศ 77.89% และมีพฤติกรรมสุขภาพจิตที่พึงประสงค์ 92.68% ระดับประเทศ 81.05% ทิศทางการดำเนินงานปีงบประมาณ 2564 ส่งเสริมความรอบรู้และพฤติกรรมสุขภาพจิต ในประเด็นการจัดการกับอารมณ์และความเครียดให้ครอบคลุมประชาชนในพื้นที่รับผิดชอบ กิจกรรมการดำเนินงาน ปีงบประมาณ 2563 ภายใต้สถานการณ์การระบาดโควิด -19 โครงการรณรงค์สื่อประชาสัมพันธ์การส่งเสริมความรอบรู้ด้านสุขภาพจิตแก่ประชาชน ในสถานการณ์การระบาดโควิด -19 เขตสุขภาพที่ 1 ประกอบไปด้วยกิจกรรมการประกวดคลิปวิดีโอ เรื่องเล่า อินโฟกราฟิก และการจัดจ้างทำเพลง คลิปวิดีโอ ภายใต้หัวข้อ การดูแลสุขภาพใจในภาวะวิกฤต -19 ทิศทางการดำเนินงานปีงบประมาณ 2564 พัฒนาสื่อสุขภาพจิตให้เข้าถึงประชาชน กิจกรรมการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในชุมชน องค์กร ภายใต้สถานการณ์การระบาดโควิด -19 เขตสุขภาพที่ 1 ดำเนินโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อสร้างภูมิคุ้มกันในชุมชนจำนวน 8 ชุมชน และโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ การสร้างการมีส่วนร่วมเพื่อสร้างวัคซีนใจในองค์กร จำนวน 8 องค์กร ภายใต้สถานการณ์โควิด-19 โดยศูนย์สุขภาพจิตที่ 1 ได้พัฒนาหลักสูตรการสร้างการมีส่วนร่วมของประชาชน เพื่อสร้างวัคซีนใจ ซึ่งบูรณาการการสร้างการมีส่วนร่วม TOP Model Technology of Participation เป็นเครื่องมือในการถ่ายทอดองค์ความรู้ ทิศทางการดำเนินงานปีงบประมาณ 2564 ขยายพื้นที่ดำเนินการผ่านระบบคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ และระดับตำบล รวมทั้งหน่วยงานสาธารณสุขระดับปฐมภูมิ พื้นที่ดำเนินการ Best Practice ชุมชนบ้านดง อำเภองาว จังหวัดลำปาง งานเทคโนโลยีสารสนเทศ ศูนย์สุขภาพจิตที่ 1 พัฒนาโปรแกรมการประเมินภาวะสุขภาพจิตประชาชน ในสถานการณ์การระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ผ่านระบบออนไลน์เว็บแอปของเขตสุขภาพที่ 1 และจัดทำเพจ ม่วนใจไปกับเฮาชาวศูนย์สุขภาพจิตที่ 1 ทิศทางการดำเนินงานปีงบประมาณ 2564 พัฒนาโปรแกรมการประเมินภาวะสุขภาพจิตประชาชนอย่างต่อเนื่อง
ผลการดำเนินงานฝ่ายบริหารงานทั่วไป
กิจกรรมฝากเงิน ออมเงินม่วนใจเพื่อให้บุคลากรได้มีความรู้ในการวางแผน และสร้างความมั่นคงทางการเงิน มีการฝากเงินทุกวันศุกร์ของสัปดาห์ โดยมีบุคลากรเข้าร่วมกิจกรรม100%ในสำหรับในปีงบประมาณ 2563 กิจกรรมตรวจสุขภาพบุคลากรศูนย์สุขภาพจิตที่ 1 เพื่อเป็นการเฝ้าระวังป้องกันโรค และค้นหาความเสี่ยงของโรค หรือภาวะต่างๆ ที่ยังไม่แสดงอาการแก่บุคลากร สำหรับปีงบประมาณ 2563 มีบุคลากรเข้าร่วมกิจกรรม100%กิจกรรมเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรม การรับฟังธรรมะบรรยาย และกิจกรรมสร้างความผูกพันของบุคลากรศูนย์สุขภาพจิตที่ 1 เพื่อให้บุคลากรมีคุณธรรม มีจิตสำนึกการให้ การเสียสละ เพื่อประโยชน์ส่วนรวม เกิดความสุขผูกพันต่อองค์กร และมีความสุขในการทำงาน ทิศทางการดำเนินงานปีงบประมาณ 2564 ดำเนินกิจกรรมเช่นปี 2563 โดยเพิ่มกิจกรรมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพทุกวันพุธ